ครับ สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้เดี๋ยวผมจะพามา ดูพระผงนั่งเมฆเลื่อนยศนะครับ เป็นพระผงที่มีพุทธลักษณะที่สวยงามนะครับ หลวงปู่นั่งสมาธิเต็มองค์นะครับ เป็นพระผงที่ ถูกจัดสร้างนะครับ ก่อนที่หลวงปู่ จะได้ขึ้นเป็นพระครูประหลัดวชิระโสพลญาณนะครับปลุกเสกรุ่นเลื่อนยศประมาณหนึ่งเดือนหลวงปู่ก็ได้ ขึ้นนะครับเป็นชั้นพระครูประหลัดวชิระโสพลญาณนะครับพระรุ่นนี้ก็จำนวนจัดสร้างนะครับ มี เป็นที่เป็นพระผงก็คือมีเนื้อสีขาวและเนื้อสีแดงนะครับอย่างละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าสิบเก้า องค์นะครับ เดี๋ยวผมจะมาพามาพิจารณานะครับจุด จุดที่ทุกคนจะต้องรู้นะครับเพื่อเป็นภูมิคุ้มกันนะครับพระผงรุ่นนี้ก็ มีจุดอยู่สำคัญสำคัญนะครับที่ประมาณข้างหน้ากับข้างหลังนี่คือทุกองค์นะครับต้องมีเดี๋ยวผมจะพามาดูอ่ะ เดี๋ยวพามาดู ทั่วไปก่อนอันนี้ก็คือกล่องอ่าคือกล่อง กล่องของ อ่ากล่องที่เป็น อ่าของผงสีขาว ก็จะเป็นแบบนี้นะครับเปิดตลับออก อ่าข้างใน รองอ่า พระก็จะเป็นสีฟ้านะครับอ่าก็จะเป็นแบบนี้อ่าดูยี่ห้อ ดูยี่ห้ออ่า ยี่ห้อต้องเป็นยี่ห้อนี้เท่านั้นนะครับอ่าอันนี้ไม่ชัดอ่าโอเคนี่ครับ เอ็น ดี พี พลาสติก ศูนย์สี่ เอ็น แล้วก็มีเบอร์โทรบริษัทนะครับอ่ารูปร่างทั่วไปก็จะเป็นแบบนี้ อ่าเดี๋ยวผมพาเข้ามาส่องเดี๋ยวเอาออกเป็นองค์ให้เลย ฮึบอ่าก็จะเป็นแบบนี้ โอเคนะครับ เราออกมา อ่าดูทั่วไป ดู ดูทั่วไปขององค์หลวงปู่ครับอืมเนี่ย เป็นรูปหลวงปู่นั่งสมาธิเต็มองค์นะครับ เหมือนองค์ใหญ่ที่อยู่ทำอุทยานเลยนะครับ เนี่ยก็ ก็จะเขียนก็จะมีนะครับ หลวงปู่ มหาศิลาสิริจันโทนะครับข้างล่างสุดก็จะเป็นการแกะ ที่เป็นก้อนเมฆ ลายวิจิตรสวยงามมากเลยครับ บอกนี้ดู ทั่วไปข้างหลัง อ่าข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้ โอเคนะครับ เนี่ยชัดตรงนี้ชัดอ่ะชัดโอเค โอเค ข้างๆ ข้างๆโอเคเดี๋ยวผมจะมาชี้จุดจ่ายตังค์นะครับข้างหน้า เดี๋ยวลองซูมเข้าไปที่ใบหน้าของหลวงปู่ ปึ๊บ นะโอเค ต้องคมชัดแบบนี้เลยนะครับ ใบหน้าคมชัด ดูมวลสารต้องดูมวลสารให้เป็นเลยนะครับจะมีอ่า จะมีอ่านี่ครับ หน้ามี อ่าเขาเรียกอะไร เป็นเหมือนทองครับสีทองทองเป็นเม็ดสีทองทองแบบนี้ครับแล้วก็มี อ่า เม็ดมวลสาร สีดำ สีแดง เนี่ยครับ มวลสารของหลวงปู่เนี่ย ก็ผสมอยู่ทั่วองค์พระ อันนี้คือข้างหน้าเดี๋ยวผมจะพามาดูจุด ที่ข้างหน้าของทุก ทุกองค์ต้องมีเพราะว่าเป็นบล็อกเดียวกันนะครับ ผมจะพามาดู ตรงนี้มันจะเป็นเนื้อเกินขึ้นมานะเห็นไหมครับอ่าเนี่ยอย่างนี้เลยนะครับต้องมีเลยครับนี่ นี่อยู่เข่าข้างขวาของหลวงปู่ครับเนื้อเกินแบบนี้คมๆนะครับเป็น ขึ้นมานะครับนูนๆขึ้นมาเลยครับเนี่ยต้องมีนะครับข้างหน้าเนี่ยต้องมีทุกองค์เดี๋ยวผมจะให้ดูองค์สีแดง สีแดงก็มีเหมือนกันเอาองค์นี้แล้วกันองค์นี้มีจีวรด้วยนะครับพิเศษมีจีวรด้วย ฮึบอ่า แกะ ต้องระวังหน่อยเพราะองค์สีแดง ผงของหลวงปู่จะ อ่าเหมือน ไม่เหนียวไม่เหนียวหนึบเท่าสีขาวนะครับแต่ว่ายังไงบล็อกเดียวกัน ต้องมีเหมือนเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะพาส่อง ตรงนี้ นะเห็นไหมครับมีทุกองค์ต้องมีทุกองค์นะครับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยสีแดงก็มีผงสีแดงก็มีนี่คือมวลสารของผงสีแดง จะมี เม็ดสีขาวอันนี้จมูก จมูกส่วนมากสีแดงนะครับจมูก จมูกส่วนมากจมูกสีแดงจะ จะบี้เพราะว่ามวลสารมันจะไม่แน่นเหมือนสีขาว อ่ามันจะเป็นแบบนี้เลยเนี่ยครับ เดี๋ยวไม่ชัด เนี่ยครับซูมเข้าไป นี่ โอเคนะครับ นี่ต้องมีแบบนี้เลยโอเค เรามาดูข้างหลังอ่ะดูองค์สีแดงก่อน ข้างหลังนี่ขอบ อ่ะดูให้ดูแบบนี้ ตึ๊บอืม ขอบจะปิ้นแบบนี้ นี่ข้างหลังผม องค์นี้มีสีนี่เลยข้างหลัง ขอบบนนะครับ ขอบบน เดี๋ยว ไม่ชัดกล้องซูมไม่ดีโอเค ข้างหลังแบบนี้จะปิ้นแบบนี้นะครับ ปิ้นเหมือนจุดตรงนี้เลย ขอบจะปิ้นนะครับต้องปิ้นทุกองค์ครับต้องปิ้นตรงนี้แล้วก็เฉพาะตรงนี้ด้วยนะครับถ้าไปปิ้นตรงอื่นอ่ะไม่ใช่นะครับตรงติเราต้อง เราต้องดูนะครับเพราะบล็อกเดียวกันเวลากดพิมพ์ ผงมันจะปิ้นออกมา แบบเดียวกันหมดเลยครับมา เนี่ยมันจะปิ้นมาทางนี้อ่ะมันจะปิ้นมาทางสมมุติว่าเราพลิกข้างหลัง ปึ๊บพลิกข้างหลังมาดูเดี๋ยวให้มันชัดก่อน โอเคชัดข้างหลังแล้วมันจะปิ้นมาทางขวามือของเราถ้าพระอยู่ข้างหลังมันจะปิ้นมาทางขวามือของเราเนี่ยครับ ผมจะหงายให้ดูครับ อ่ะเนี่ยจะปิ้นมาทางตรงนี้แล้วมันจะมาเก็บ เก็บอยู่บริเวณนี้เก็บผิวเหมือนเหมือนเนื้อมันเกินมันจะบางองค์มันจะมาพับอยู่ตรงนี้มันจะพับอยู่บริเวณตรงนี้อ่าอยู่ตรงกลางกลาง กลางของพระอยู่ตรงกลางๆอยู่บริเวณที่มือผมชี้นะครับอ่ะอันนี้มันหลุดออก อ่ะอันนี้มันหลุดออกเพราะว่าสีเนื้อสีแดงเนี่ย เนื้อสีแดงมัน ไม่เหนียวไม่เหนียวหนึบเท่าสีขาวมันจะเป็นแบบนี้ประมาณนี้เดี๋ยวผมให้ดูสีแดงองค์อื่น อันนี้สีแดงองค์อื่น ปึ๊บ ปึ๊บ นะเห็นไหมครับปิ้นเหมือนกันหมดเลยอ่ะแบบนี้อ่ะนี่ปิ้นปิ้นเหมือนกันหมดเลย อ่าปิ้นมาทางอ่าถ้าหันข้างหลังจะเป็นทางขวามือของเรามันจะปิ้นมาทางนี้ตั้งแต่ประมาณตรงนี้ ตรงนี้ ปิ้นมา ปิ้นมานี่เลยอ่ะนี่มันจะพับเหมือนที่ผมบอกมันจะพับเนี่ยมันจะมีรอยพับเนี่ยถ้าถ้าถ้าพับสมบูรณ์นะครับข้างหลังมันจะไม่หลุด อ่าเนี่ย เนี่ยครับเห็นไหมจะมีรอยพับเดี๋ยวผมให้ดูองค์สีขาวจะเป็นแบบนี้เหมือนกันหมดเลยนะครับ อ่า มันดูสีขาวมีไหมองค์นี้จะมีรอยพับด้วย อ่านี่ครับปิ้นออกมาอ่าเนื้อปิ้นอ่าเริ่มตั้งแต่มุมตรงนี้ มามาทางขวามือก็นี่รอยพับ มวลสารมันจะเหมือนมาถูกเก็บอยู่ตรงนี้อ่าโอเคนะครับเนี่ย รอยพับของเนื้อหามวลสาร เดี๋ยวองค์อื่นอ่าเอาองค์นี้ลองดูมีไหม แกะให้ดูหมดเลย ดูข้างหลังองค์นี้ ฮึบมาครับรอยปิ้น ต้องปิ้นแบบนี้อย่างเดียวนะครับ อ่า ปิ้นแบบนี้ปึ๊บแล้วก็มาพับเก็บอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับเนี่ยครับรอยพับเก็บ โอเค อ่าเดี๋ยวให้ดูข้างหน้าตรงนี้ อ่าข้างล่างตรงนี้ก็มีเห็นไหมครับนะจุดเขาเรียกว่าจุดจ่ายตังค์นะครับเป็นบล็อกเดียวกันต้องมีนะครับ อ่าเนี่ย อ่า พระผงของหลวงปู่สร้างอย่างละ อ่าประมาณ อ่าผมพูดว่าประมาณแล้วกัน หนึ่งหมื่นองค์ฮะแดงหนึ่งหมื่นขาวหนึ่งหมื่นเป็นพระผงนะครับอ่ะบล็อกเขาจะไม่ทำใหม่นะครับบล็อกมันยังใช้ได้อยู่นะครับเพราะว่ามันเป็นปั๊มพระผงนะครับปั๊มพระผงบล็อกก็จะไม่เสียหายมาก โอเคครับวันนี้ก็ มา บรรยายนะครับให้รู้เรื่องนะครับเป็น จุด เหมือนภูมิคุ้มกันเราจะได้ไม่ไปจ่ายตังค์ เสียดายตังค์นะครับซื้อของเก๊มาก็นี่ครับประมาณนี้ เนื้อหามวลสารก็ แดงก็ จะมีสีขาวๆเต็มองค์ส่วนองค์ขาวก็จะมีเหมือนเม็ดดำๆมีเหมือนประกายทองอะไรแบบนี้ต้องดูเนื้อหามวลสารเพิ่มเติมอีกนะครับ แต่พระรุ่นนี้ทำลายบล็อกชัดเจนนะครับถ้าใครจะดูก็เออโอเค ของเก๊ก็ทำไม่ได้ เก๊ยังทำไม่ได้มันจุดมันจุดเล็กๆนะครับของเก๊ทำไม่ได้ ของเก๊เขาเอาพระเขาเอาพระพระแท้นะครับไปปั๊มมาให้เกิดบล็อกใหม่จากดินน้ำมันนะครับเอาพระแท้ไปกดดินน้ำมันมาแล้วก็มาทำรายละเอียดมันจะไม่มีแล้วมวลสารรับรองว่า ทำยากแน่นอนนะครับพระผง โอเคนะครับ วันนี้ก็ขอสวัสดีครับผมสวัสดีครับ